Pajero Sport ปี 2026 ถือเป็นวิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของรถ SUV ในตำนานของ Mitsubishi โดยอ้างอิงจากภาพถ่ายแอบถ่ายล่าสุดพบว่ารถรุ่นนี้มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และทันสมัยมากอขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งหลักฐานที่แข็งแกร่งส่วนหน้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไททันรุ่นล่าสุด โดยมีกระจังหน้า Dynamic Shield ที่คมชัดขึ้นและไฟหน้าเลดที่ดูเพรียว บางและอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นทำให้รถดูโดดเด่น ฝากระโปรงอยู่สูงขึ้นเล็กน้อยทำให้รูปลักษณ์ดูแข็งแกร่งขึ้น และซุ้มล้อที่ใหญ่โตบ่งบอกว่ารถคันนี้พร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่ง จากด้านนอกข้างคุณจะสังเกตเห็นการออกแบบที่พัฒนาขึ้นใหม่ ให้คิดว่าดูหรูหรามากกว่าปฏิวัติวงการล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วเป็นแบบใหม่ และช่องเปิดซุ้มล้อมล้อที่ใหญ่ขึ้นบ่งบอกถึงท่าทางที่ดูแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งน่าจะต้องขอบคุณแชสซีใหม่ ที่ใช้พื้นฐานจากไททันแถบโครเมียม และการตกแต่งกันชนที่ปรับปรุงใหม่ ช่วยเพิ่มความหรูหราแต่ไม่ต้องกังวลเพราะรถรุ่นนี้ยังคงดูดุดันส่วนด้านท้าย คาดว่าจะมีการออกแบบที่สะอาดขึ้น พร้อมไฟท้ายที่อัปเดต และประตูท้ายที่ออกแบบอย่างประณีตยิ่งขึ้น Pajero Sport ยังคงมีส่วนท้ายที่ใหญ่โต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ที่ดูเหมือนว่าจะสามารถรับมือกับงานหนักได้สีที่มีให้เลือกได้แก่สีแดงแทโรเซอร์หรือสีขาว White Diamond โดยอาจมีหลังคาสีดำแบบ two-tone สำหรับรุ่น GSR โดยรวมแล้ว ถือเป็นการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยในเมืองกับความดุดันแบบออฟโรดได้อย่างลงตัว จุดเด่นสำคัญคือระบบ Infotainment แบบจอสัมผัส ขนาด 8 นิ้ว ที่ได้รับการอัปเกรด ในขณะที่เรายังคงรอข้อมูลจำเพาะขั้นสุดท้ายอยู่ คาดว่าจะมี Apple CarPlay และ Android Auto แบบใช้สายรวมถึงระบบนำทางที่ใช้TomTom ระบบนี้อาจไม่ใช่ระบบที่หรูหราที่สุด เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest แต่ก็ใช้งานได้ดีรุ่น GSR อาจแถมระบบเสียงพรีเมียม พร้อมลำโพง 8 ตัวให้กับคนรักเสียงเพลงอีกด้วย Pajero Sport เป็นรถครอบครัวในฝันมีที่นั่ง 5 หรือ 7 ที่นั่ง พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง และความจุสัมภาระสูงสุดถึง 52 5 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อพับเบาะหลังลงเบาะนั่งมีความหรูหรา โดยมีตัวเลือกเบาะหนังในรุ่นที่สูงกว่า และคุณจะได้เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนสำหรับตอนเช้าที่หนาวเย็น นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของมากมาย รวมถึงที่วางแก้ว พอร์ต USB และแม้แต่ปลั๊กไฟในแถวที่ 3 แต่ลองมองความเป็นจริงสิพลาสติกบางส่วน ยังให้ความรู้สึกว่าใช้งานได้จริงเล็กน้อย ซึ่งเป็นการยกย่องหลักฐานของไททันรุ่นนี้สร้างมาเพื่อให้คงทน ไม่ใช่เพื่อปรนเปรอเจ้าตัวร้ายนี้ให้กำลังประมาณ 150 กิโลวัตต์ และแรงบิด 470 นิวตันเมตร ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจากรุ่นปัจจุบันที่มีกำลัง 133 กิโลวัตต์ และแรงบิด 430 นิวตันเมตร แรงบิดนี้ทำงานที่รอบต่ำเพียง 1,500 รอบต่อนาทีดังนั้น คุณจึงมีกำลังมาก พอสำหรับการลากจูงหรือไต่เขาที่ลาดชันจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและโหมดสปอร์ตสำหรับเมื่อคุณต้องการความสนุกสนาน กับคนรักเสียงเพลงอีกด้วย Pajero Sport เป็นรถครอบครัวในฝันมีที่นั่ง 5 หรือ 7 ที่นั่ง พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง และความจุสัมภาระสูงสุดถึง 5 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อพับเบาะหลังลงเบาะนั่งมีความหรูหรา